โอเค สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีคะ
โอ่เค วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะ ใครมาแล้วก็ รู้ตัวแล้วต้องทำอะไรนะครับ <laughs> วันนี้เนี่ย รู้คือจริงๆนี่เรื่องนี้เป็นเรื่องที่อึดอัดใจพี่มานานแล้วแล้วจริงๆวันนี้อยากจะแชร์ให้กับทุกคน เพราะว่า มันต้องมีสักคนหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยช่วยคุณหน่อย เพราะว่ามัน อะไรอ่ะ ผมเป็นคนที่ชอบศึกษาสัจธรรมที่มันเป็นแก่นของทุกศาสนา สัจธรรมที่มันมีปัญญาจริง ๆ นะครับ แล้วก็สัจธรรมที่ เป็นวิทยาศาสตร์นะครับเรื่องของจิตวิญญาณที่เป็นวิทยาศาสตร์
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมศึกษามาเรื่องนี้มาชีวิตทั้งชีวิต ถ้าคุณอยากจะได้ข้อมูลนี้ไปก็รับไปเลยนะครับ ไม่ได้หวงไว้ เพราะว่าหน้าที่ของผมที่เกิดมาในชีวิตนี้คืออยากจะให้คนได้ตื่นรู้โดยไม่ต้องงมงายนะครับหัวข้อวันนี้ก็อาจจะแรงหน่อยก็คือว่าวิธีไม่โง่งมงายฉลาดเหนือพวกหากินความกับความเชื่อคน
ค่ะ
มันมีคนที่หาความเชื่อคนนี้มาทั้งตลอดกาลนะตั้งแต่สมัยที่มันเริ่มมีศาสนาขึ้นมาเลย
อืม ใช่ จริง
มนุษย์ก็หาวิธีหาเงินกับศาสนาอยู่แล้วเข้าใจป่ะ
ใช่
แล้วก็ไม่ตั้งแต่ยุคของยุคก่อนยุคมืดอ่ะก็ตั้งแต่ศาสนาตอนที่สังคายนาไบเบิลตอนอายุประมาณ300ที่เมืองนีเซียนะครับประมาณปี300กว่าคศนะ300กว่า ก็มีคนพยายามที่จะเอาผลประโยชน์ตัวเองมาทำมันเพื่อควบคุมคนนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ยคนก็งงตลอดมาทุกตลอดนะว่าเขาจะเชื่อเอาไปศรัทธาไว้ที่ใคร
ค่ะ
ใช่ไหมที่พระไหนวะที่ศาสนาไหนนะวะแน่แน่คุณถามตัวเคยถามตัวเองไหมล่ะว่าฉันนับถือศาสนาถูกต้องเปล่าวะ
ใช่
เคยถามป่ะ
เคยถามค่ะเพราะว่าหนูเป็นชาวพุทธที่เรียนโรงเรียนคริสต์
โอเคแล้วบอกตกลงกูเอาไงแน่กูเอาไงแน่เนี่ยแต่ตกลงใครดีใครดีกว่าวะใครถูกกว่าวะ
ใช่ แล้ว ใช่ค่ะ
มันต้องมีคำถามนี้แน่เลย ผมว่าทุกคนในโลกเนี้ยมีคำถามนี้มาตลอดว่าไอ้ศาสนาที่กูเกิดมานานตรงนั้นน่ะมันฟลุกถูกอันหรือเปล่าวะเนี่ย ใช่เปล่า
อืม ฉันเกิดถูกที่หรือเปล่านะ
ใช่ถูกประเทศหรือเปล่า
ใช่แล้วก็วิธีการที่เราปฏิบัติในพิธีกรรมของศาสนาเราเนี่ย
แล้วก็จะ
มันทำให้เราพ้นทุกข์จริงๆหรือเปล่า อืม
ไม่ต้องเอาแค่พ้นทุกข์ละจ้า ของเราเอาแบบ
ใช่
สวรรค์บนดิน
มัน
ทุกคนอันนี้มันต่างกันนะ คุณอาจจะได้ยินมาโอเคผม แล้วแต่ความเชื่อของคุณแต่ว่าเราเกิดมาข้อหนึ่งเลยนะผมให้สัจธรรมความจริงกับคุณเลยนะทุกคนไม่ต้องไปค้นหาละหนึ่งคุณเกิดมาเพื่อสร้างสวรรค์บนดิน
โอ้
โอเคไหม
ค่ะ
ชัดเจน เกิดมาเพื่อจอยเกิดมาเพื่อสนุกเกิดมาเพื่อ ทำสิ่งที่ ตื่นเต้นตามสิ่งที่ passion ของตัวเองมีใครเคยพูดตรงๆกับคุณอย่างนี้หรือเปล่า
อืม อืมไม่ไม่
โอเคไหมผมต้องพูดความจริงอ่ะ
ค่ะ
ต้องพูดความจริงต้องพูดสัจธรรมนี่เป็นสิ่งที่คุณผมคลิปผมอาจจะไม่ได้ไวรัลมากหรืออะไรก็ตามไม่รู้แหละเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะถูกเน้นดูดเข้าหาเนื้อหาประมาณดราม่าอะไรของเขาใช่ไหมก็ไม่เป็นไร
ใช่ค่ะ
แต่ว่า พวกเราต้องเป็นแสงสว่างพวกเราต้องเป็นผมจะไม่มีทางเปลี่ยน message ตัวเองเพื่อเอาไป ไม่มีทางเปลี่ยนความจริง บิดเบือนความจริง เพื่อจะได้เอาใจฐาน mass เพื่อกูจะได้ไวรัล get ป่ะเพราะฉะนั้นผมรู้ว่าผมพูดอะไรอยู่
อืม
ผมรู้ว่าผมพูดความจริงอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าใครอยากจะฟังความจริงนะครับ
ค่ะ
มีวิธี 3 วิธีที่จะเช็คนะครับ โอเคอันนี้เราเริ่มคลิปเลยดีกว่า
ค่ะ โอเคค่ะ
ใครเข้ามาแล้ว เฮ้ยเขียนไหมยังว่าสดจริงๆวงเล็บโอเค หัวข้อจึ้งมากค่ะนั่นแหละ ไม่จึ้งไม่มึงก็ไม่ดูดิ
พอดีว่ามันคล้องจอง
พูดความจริง
พอดีว่า
พูดความจริง
ไม่จึ้งมึงก็ไม่ดูเห็นปะ
มันคล้องจองไง
มันจักรวาลส่งมาของนี้มันอยู่เธอรู้ป่ะไอ้อันหนึ่งที่คนจะรู้นะ
ใช่
อันนี้มันรำคาญใจมากเลยคือไอ้ตีเนี่ยมันอยู่ภายใต้ในฉากเนี้ย ไอ้ตัวผิดสกอตเทปตรงเนี้ย
อ๋อ
เปลี่ยนได้ไหมเนี่ย เปลี่ยนมุมได้ไหมเนี่ย
อ๋อ มุมนี้
เปลี่ยนมุมได้ไหมเนี่ย
โอเคค่ะแล้วก็
โอเค
เอามุมนี้หล่อมาก <laughs> โอเค มุมนี้เคลียร์ข้างหลังเคลียร์โอเคค่ะ
เข้ามาใกล้ๆหน่อยใกล้ๆหน่อยโอเค หัวข้อจึ้ง ไม่คุณรู้ไหมว่า ทุกคนอยากจะรู้ไหมว่าไอการที่ผมสอนในไลฟ์อ่ะ มันคือการ จูนอย่างหนึ่ง
ค่ะ
มันคือเวลาเกิดการสอนมันคือการ channeling
อื
channeling คือการทรงร่างอย่างหนึ่ง
ม
get ปะจริง ๆ แล้วทุกคนทรงร่างตลอดเวลานะอย่าไปทรงร่างหมายความว่าคุณเวลาคุณทำงานด้วยความเคยเป็นแบบว่าทำงานอะไรแล้วมันเพลิดเพลินแล้วมันเวลามันหายไปเลยอะไรเงี้ย
จริงค่ะ
เหมือนกับวาดรูปอ่ะเหมือนวาดรูปหรือผม
ใช่
conductor เวลาเล่นดนตรีหรืออะไรหรือเวลาสอนหรือเวลาทำอะไรที่ผมสนุกอ่ะเวลามันหายไปเลยคุณกำลังจูนตัวเองกับจิตhigher self ของคุณ ตัวตนที่สูงที่สุดของคุณ
ค่ะ
คุณกำลังจูนกับสิ่งนั้น แล้วพอคุณจูนกับสิ่งนั้นเนี่ยคือแม่ง flow มา
ค่ะ
flow มาแล้วเมื่อกี้เนี่ยเห็นไหม มีคนคอมเมนต์มา
ค่ะ
อะไรนะ หัวข้อจึ้งมาก
ไม่ จึ้งมาก
ก็มันก็เลย flow มา ไม่จึ้งมึงก็ไม่ฟังเห็นป่ะความไอ้กลอนพวกนี้มันก็มาเองมันก็มาเหมือนโมซาร์ทเขียนเพลงอ่ะ
มันเป็นธรรมชาติ
ใช่เหมือนโมซาร์ทเขียนเพลงก็โมซาร์ทก็จูนอยู่อ่ะก็จูนใช่
เขียนไม่ลบเลยอ่ะ ไปยาวเลย
นั่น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 
หนูเคยเห็นกับตาตอนอาจารย์แบบรู้แจ้งลงมาตอนที่สอนคลาสรู้แจ้งเนี่ยแหละ
อืมอืม
ตอนพี่บ๊อบบี้ก็นั่งอยู่
800ตอนนั้น890 ล้าน
ใช่เป็นแล้วแยกออกมาเป็นคลาสแยกที่
ใช่
อืมอืมอ่า
อยู่ในคอร์สใหญ่ชื่อ 890
เออ
กับตาเลยวันนั้นหนูเรียนสดอาจารย์สอนเข้าให้
ใช่
อยู่กัน3 คนอย่างนี้เลย
สอน โอ้พูดแล้วขนลุกเนี่ย
ใช่
แล้วเราอ่ะเห็นกับตาว่าโอ้สิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่อาจารย์อ่ะ รู้มาแล้วพูดนะตรงหน้าตรงนี้เลยรู้มาแล้วพูดหนูฟังอ้าปากค้างกับพี่บ๊อบบี้แล้วก็โอ้โห
ใช่ อืม
เราว่าสิ่งที่เรารู้มาตลอดเกือบเกือบ1 ปีนะตอนนั้นเกือบเกือบ1 ปีว่ามันว้าวแล้วนั้นแล้วอาจารย์มีอีกอ่ะ
เออ
มันเหมือนแบบอาจารย์เอามาได้อีกเอามาได้อีกเอามาได้อีกอ่ะเพราะฉะนั้นอะไรที่อัปเดตพวกนั้นทุกคนต้องฟังแล้วมันเป็นความรู้ที่ทำให้เราเปลี่ยนเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วก็ชีวิตดีขึ้นมาก
อืม ใช่ จะบอกนะ จะบอกเลยทุกคนถ้าทุกคนเรียนรู้วิธีการที่จะ รู้ โดยไม่ต้องพึ่งความเชื่อ คือรู้เหมือนตรัสรู้เลย
อืม
จูนมาเลยรู้เลยว่าอะไรแม่งเป็นจริงเห็นเป็นผ้าขาวเหมือนสีเหมือนเห็นสีอ่ะเหมือนเห็นสีว่านี่สีแดงก็มันก็เป็นสีแดง
ค่ะ
อันนี้สีเขียวกูก็รู้เป็นสีเขียว
รู้
เวลาใครพูด bullshit มาตอนนี้เนี่ยเรื่องในสังคมไทยมันก็มีการ เรียกว่าพูดตรงๆก็คือเริ่มเสื่อมศรัทธาในบางคนที่เขาเคยเชื่ออะไรต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระหรือเป็นอะไรก็ตามนะก็สมน้ำหน้าทำไมคุณไม่ควรจะไปเชื่อบุคคลอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงๆทำไมเพราะ ใช้คำว่าสมน้ำหน้าโดยตรงเลยแต่เป็นเรื่องดีพูดดีนะเพราะว่ามันเป็นบทเรียนให้กับทุกคนเพราะว่า
อืม
คุณไม่ต้องไปนั่งหาหรอกว่ากูจะเชื่อคนคนไหนดีโดยทั้งผมด้วยนะคุณไม่ต้องมานั่งเชื่อไม่ต้องมาต้องโอ้บัณฑิตมันจะมาโฆษณาไว้มันเชื่อมันดีกว่ากูไม่ใช่
ค่ะ
เหตุผลคือเชื่อ message not messenger เชื่อ
อืมอืม
ข้อความพิจารณาที่ข้อความไม่ต้องไปเชื่อที่คนส่งสาร
ค่ะ
เคยตั้งแต่รุ่นไม่ว่าใครก็ตามพระเพระอะไรก็ตามเขาไปแค่คนส่งสารบางทีคนส่งสารก็มีโดนอะไรบ้างโดนอิทธิพลของโน่นนี่บางทีก็อารมณ์ไม่ดีหรือบางทีก็ โดนอิทธิพลเงินโดนอิทธิพลคนโน้นคนนี้โดนผลประโยชน์ต่างๆก็เปลี่ยนเนี่ยใช่ไหม
ข้อมูลเปลี่ยน ข้อมูลเปลี่ยน
ตั้งแต่สมัยคริสต์แล้วตั้งแต่สมัยอะไร ก็มีข้อมูลโดนบิดเบือนเพราะว่าต้องการขายตั๋วไปสวรรค์มีนะ
ใช่ใช่
ขายตั๋วไปสวรรค์ตั้งแต่ยุคมืดแล้วก็ขายตั๋วไปสวรรค์กัน บ้าบออ่ะก็คือ แต่ถ้าคุณพึ่งเอาศรัทธาไปไว้ที่คนคุณจะต้องพลาดคุณจะพลาดไม่วันนี้ก็วันหน้าโอเคไหมแม้แต่คนดังๆบางทีก็พลาดเรื่องนี้นะบางคนที่แบบว่าโอ๊ยฉันอุตส่าห์เลื่อมใสพระคนนี้กูเลื่อมใสกูก็ผิดหวัง
ใช่ อืม
นะไม่ว่าบางคนดังๆก็แบบไม่รู้จะเลื่อมใสใครแล้วเข้าใจไหม
ใช่ไม่รู้จะไปทางไหนดีเมื่
ผมจะบอก
อสังคมไม่เชื่อแล้ว
สรุปนะ สรุปเขียนไปเลย เขียนให้คนหน่อย คำตอบสุดท้ายเลื่อมใสตัวเอง
โอ้
โอเคไหมเลื่อมใสตัวเองไม่ใช่ในแนวอีโก้นะแต่รู้ถึงพลังตรัสรู้เลยภายในของตัวเองคือเวลาคุณจูนกับตัวเองที่สูงที่สุดอ่ะ คุณจะรู้ความจริงเห็นทุกอย่างชัดเลยว่าไอ้นี่มัน bullshit ไอ้นี่มัน bullshit อันนี้มันใช่อันนี้คนนี้ใช่คุณอย่าเชื่อบุคคลให้เชื่อข้อความ ให้พิจารณาข้อความไม่ใช่เชื่อให้พิจารณาข้อความด้วยเสียงภายในตัวเอง เห็นปะ
อืม
เอาถูตรงนี้นะไปตัดตรงนี้นะ
โห
ตรงนี้คือที่คมที่สุดตั้งแต่พูดมาเนี่ยเครื่องติดละ ตรงนี้แหละ
อืม
อย่า เชื่อตัวบุคคล แต่ให้พิจารณาข้อความที่เขาพูด ไม่ว่าใครพูดก็ตามไม่ว่าคนนั้นจะเป็นตั้งแต่ดาไลลามะมาจนถึงใครก็ตามถึงโป๊ปถึงอะไรก็ตามเป็นมีชื่อเสียงขนาดไหนดังขนาดไหนหรือว่าชื่อเสียงมีไม่มีมลทินเลยคุณพิจารณาแค่เดียวคือแม้แต่คนที่บางทีไม่มีมลทินบางทีเขาก็ไม่ได้จูนตลอดเวลานะบางทีเวลาเขาสอนคนในเรื่องของ spiritual หรือจิตวิญญาณบางทีเขาก็ไม่จูนตลอดเวลาบางทีก็มีความอะไรอย่างถ้าเป็นเช่น บางคนอย่างเช่นอ่ะมีคนหนึ่งชื่อว่าเอ็ดการ์เคซี่เอ็ดการ์เคซี่นี่ก็เป็นหมอดูที่แบบมีชื่อเสียงของอเมริกา
อืม ค่ะ
ซึ่งเวลาเขาดูนี่เขาก็จะเป็นแบบนอนอ่ะเขานอนแล้วก็ได้ข้อมูลมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือแต่ข้อมูลในเรื่องสุขภาพมันเจ๋งมากเลย
ค่ะ ค่ะ
เขาทำตลอดชีวิต 50-60 ปีทำตลอดชีวิตข้อมูลมหาศาลเลยเรื่องสุขภาพมันเจ๋งมากเลยแต่ว่าบางทีเนี่ยเขาไปอิง
อืม
บางอันผมก็ฟังแล้วมันก็มีกลิ่นแปลกๆเพราะว่าข้อมูลของเขาอ้างไบเบิลที่เยอะเกินไป
อ๋อ
อ้างไบเบิลที่ว่าเขาโตขึ้นมากับไบเบิลอ่ะผมก็เลยรู้สึกว่า มันไม่สากลอ่ะอันนี้มันไม่ใช่ทุกศาสนามันมีความบิดเบือนนิดหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณฟังบุคคลเนี่ยคุณจะต้องเอามาพิจารณากับอะไรเดี๋ยวให้ดู3ข้อนะครับทุกคนมันจะมาจากภายในของคุณจำไว้เลย
อืม อืม ค่ะ
เลื่อมใสตัวเองหมายความว่าอะไรเลื่อมใสตัวบุคคลคนนั้นคือตัวคุณเพราะในตัวคุณมันคือพลังงานของพระเจ้าอยู่ในนั้นถ้าคุณเงียบแล้วฟังอย่างที่พระพุทธเจ้าสอนอ่ะหรือพระเยซูสอนอ่ะถ้าคุณเงียบแล้วฟังคุณจะมีแต่ปัญญาเพราะฉะนั้นให้3ข้อนะครับทุกคนวันนี้เช็ควิธีการที่จะเช็คว่าใคร bullshit หรือเปล่าเราจะไม่โง่งมงายอีกต่อไปแล้วอันแรก3คุณจะต้องผ่านเวลาคุณได้ยินใครพูดอะไรก็ตามเอามียกตัวอย่างมาหน่อยเดี๋ยวว่าเขาพูดอะไรกันเวลาที่มันสอนอะไร สอนอะไรอะสอนอะไรแล้วดูงมงายสมมุติว่าคำพูดประมาณว่าต้องชดใช้กรรมเก่านะ
ใช่
ต้องชดใช้กรรมเก่านะบอกอันนี้
เนี่ยมีกรรมติดตัวมานะ
มีกรรมติดตัวมาเช็ค3ประตูแห่งความจริงสูงสุด3ประตูมันต้องผ่าน3ประตูนี้ให้ได้ข้อถามคำถาม3ข้อนี้ตัวเองข้อ1เข้าเรื่องเลยข้อ1อ้าว
ค่ะ
แชร์กันหรือยังทุกคนศรัทธาตัวเองนะแต่ศรัทธาตัวเองมันไม่ได้หมายความบางคนอาจจะงงไงว่าศรัทธาตัวเองนี่คือการอีโก้หรือเปล่าแล้วเราสติปัญญาน้อยคนอื่นหรอเราต้องให้เกียรติผู้รู้มากกว่าหรือเปล่าหรือคนนี้เนี่ยพอดีเขาจบเปรียญกี่เขาเรียกอะไรนะเปรียญเปิลอะไรหรืออะไรก็ตามศาสนาศาสตร์ศาสนาคริสต์ก็จะมีของเขาอ่ะมีเล่น
อืม อ่า ลำดับชั้น
ซึ่งมันไม่จำเป็นนะลำดับชั้นบางคนแม่งลำดับชั้นสูงสุดแต่ไม่ได้มีปัญญาอะไรเลยพูดมากูฟังไม่รู้เรื่องสักอย่างมีเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยสามคุณเนี่ยจริงๆปัญญาที่ยิ่งใหญ่สุดอยู่ที่ตัวคุณอยู่แล้วคุณเป็น
ค่ะ ใช่ ลองเช็ค
genius ตั้งแต่คุณเกิดมาอยู่แล้ว
โอ้โห
และว่าคนมันส่วนใหญ่ปิดประตู ปิดหูถอดความเป็น genius ของคนไปฟังคนอื่นนะครับ
อืม
ถามตัวเองอันนี้ข้อหนึ่งประตูแห่งความจริงนี่รู้สึกเหมือนเป็นความจริงสูงสุดหรือแค่คำพูดดูฉลาด
เออ
เป็นความจริงสูงสุดความจริงสูงสุดหมายความว่าอะไรความจริงสูงสุดหมายความว่าไม่ใช่แค่ว่าคนนี้พูดผู้นำศาสนาคนนี้พูดแล้วอีกศาสนาหนึ่งไม่จริงนะบางคนบอกว่าในศาสนาของเขาเนี่ย ผู้ชายใหญ่สุด
อืม
ในศาสนาของท่านผู้ชายใหญ่สุดผู้หญิง อยู่กับเหย้าครอบเรือน
อืม
ทุกอย่างต้องขออนุญาตสามีหมด อันนี้ความจริงสูงสุดไม่ใช่ความจริงสูงสุดเพราะว่าแค่ที่พวกมึงคิดกันเองในศาสนาพวกเขา
ใช่
แต่ไม่ใช่ความจริงสูงสุดความจริงสูงสุดต้องเป็นของทุกคน เข้าใจไหมต้องทุกคนผ่านต้องทุกคนนั่นคือความจริงสูงสุด
อืม อืม
ทุกอย่างโอ้กว่าจะผมศึกษาแต่ความจริงสูงสุดเท่านั้นนะทุกครั้งผมจะเช็คเลยว่าความจริงสูงสุดหรือเปล่าถ้าไม่ใช่ความจริงกูไม่เชื่อเลยไม่สนใจเลยมึงเราเอาของเจ๋งสุดสิเรื่องอะไรอ่ะแล้วความจริงสูงสุดมาจากภายในเท่านั้นจูนกับตรัสรู้อ่ะพูดง่ายๆตรัสรู้อ่ะเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ อืม
knowingness จะรู้แจ้ง เนี่ยผมเคยสอนคอร์สเนี่ย
ว้าวมาก
มาลูกไม้ก็เรียนผมอยากให้ทุกคนได้เข้าใจคำว่ารู้แจ้งเพราะความรู้แจ้งมันเหนือความเชื่อ
ค่ะ
มันเหนือความเชื่อมันไม่ต้อง ความเชื่อก็ช่วยคุณได้ระดับหนึ่งแต่ว่าความรู้แจ้งมันคือกูรู้
ฉันวางใจเลย
ใช่วางใจ
มั่นใจแล้วก็สบายใจด้วย
เก่งมาก อืม
คลื่นเราก็จะอยู่ในคลื่นของ ความชิลความที่เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นแน่แล้วเราจะไม่กระวนกระวายเลยเราจะไม่มีความกังวลใดๆแล้วเราก็จะเป็นอิสระจากความกลัว
อืม ใช่แล้ว ใช่แล้ว
แล้วความกลัวเป็นคลื่นที่ต่ำที่สุด
จริงเดี๋ยวเขาดูข้อ2ไปดิข้อ 2ข้อ2นะครับประตูข้อที่2มันผ่านหรือเปล่าผ่านดูอ่ะข้อ2นี่ทุกคนจะประกาศก่อนนะผมจะเกษียณแล้วนะ
อืม โอ้
31 ธันวานี่เกษียณแล้วนะไม่ต้อง ไม่เจอกันแล้วนะทุกคนผมจะไปเที่ยวแล้ว
จะ
55แล้วอ่ะ เอา7 ธันวาดีกว่าเลื่อนขึ้นมาหน่อยนึงวัน 7 ธันวาวันเกิดพอดีเลยครบ55
จริงเหรอคะ
ปีเกษียณ 100% จริงๆผมเกษียณตั้งแต่10 ปีที่แล้วก็ได้นะแต่ว่าก็ตอนก็ยังแบบว่า
โหถ้าเกษียณ10 ปีที่แล้วหนูไม่ได้เจอนะ
<laughs>
ได้อ่ะ
เสีย10 ปีที่แล้วไม่ได้เจออาจารย์
ใช่จริงๆเกษียณก็ได้นะตอนนี้เกษียณแล้วนะครับทุกคนก็
อาจารย์
ถึง7 ธันวานะครับผมเกษียณละ
ค่ะ
นานสุดก็คือ31 ธันวาเท่านั้นเอง ข้อ2ผ่านประตูนี้หรือเปล่าประตูแห่งพลังงานนี่ข้อนี้สำคัญนะ เวลาเนี่ยส่วนใหญ่เวลาคนแม่งได้ยินเรื่องเนี่ยเธอ เอาอ่านให้จบก่อนสิ่งนี้ยกระดับพลังงานฉันหรือดูดพลังออกไป
อืม
ผ่านประตูนี้แล้วบอกเวลาคุณได้ยินใครพูดเรื่องอะไรก็ตามนะที่ มันฟังแล้วมันเรื่อง spiritual มันหลอกกันได้เยอะอะพวกจิตวิญญาณพวกอะไรแม่งก็พูดลอยๆขึ้นมาเข้าใจป่ะทั้งทุกศาสนามีอย่างนี้หมดเพราะว่าทุกศาสนาถูกบิดเบือนโดยมนุษย์เข้าใจป่ะทุกใครที่เป็นผู้นำอะไรมันก็จะพยายามบิดเบือนพยายามเปลี่ยนบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจด้วยบางทีเขาไม่ได้ตั้งใจแต่ว่า
ใช่ อืม ค่ะ
เขาไม่ได้จูนหรือว่าไม่ได้วันๆก็มานั่งรุ่งเรื่องบริหารอะไรต่างๆแทนที่มันนั่งคุณไปดูหนังไอ้นั่นเอง <laughs> หนังไอ้พวกเกี่ยวกับเรื่องของศาสนาคาทอลิกอะแต่ว่าส่วนใหญ่อะพวกโป๊ปพวกอะไรเขาใช้เวลาบริหารนะเขาไม่ได้ใช้เวลากับการสอนคนให้เข้าเรื่องจิตวิญญาณนะเข้าใจป่ะ
อืม ใช่ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆแล้วพระเยซูพระพุทธเจ้ามาสอนแค่จิตวิญญาณนะเขาไม่ได้มาเพื่อบริหารศาสนานะเว้ย
ค่ะ ใช่
เข้าใจป่ะเขาแค่อยากจะให้พวกเราตื่นรู้พอแล้วเขาไม่ได้มานั่งแบบมาสร้างองค์กรใหญ่ๆมีเงินเยอะๆคนบริจาคเยอะๆแล้วก็จะได้ขึ้นสวรรค์เดี๋ยวกูขายตั๋วขึ้นสวรรค์แล้วก็ไปได้สร้างโน่นนี่โน่นนี่แล้วกูจะได้มีอำนาจเหนือพวกกษัตริย์ทั้งหลายแหล่
ใช่ อืม
ในศาสนาคริสต์จะมีอย่างเงี้ยเป็นมาตลอดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ใช่ มันคือความที่เขาอ่ะขายให้เราเชื่อ
ใช่
เพราะถ้าเรามีความรู้แจ้งแบบที่เราได้จะได้เรียนกันวันเสาร์เนี้ย
อืม
จะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยพอเรารู้แจ้งเราจะไม่ไม่มีอะไรให้เราเอะอะแต่ถ้าเรามีความเชื่อที่เขาต้องขายอะไรบางอย่างหรือให้เราทำพิธีกรรมบางอย่างเพื่อที่จะให้เราพ้นบางสิ่งบางอย่างเช่นกรรมที่ติดตัวมาล้างน้ำหนูเคยอาบน้ำมนต์
ใช่ อืมใช่ อืม ใช่ เออ อ๋ออ่า
ให้ล้างทุกข์ล้าง
อืม
กรรมเก่าในอดีตให้บรรเทาลงให้เคราะห์บรรเทาลงสะเดาะเคราะห์
อืม อืม
เราก็ไม่รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นนะตอนนั้นก็
อืมอืม
ทุกข์กว่าเดิมอีกนี่ฉันมีเคราะห์เหรอเนี่ยไปนั่งฟังเขาว่าอุ้ยฉันเป็นเคราะห์มีเคราะห์อีก
ใช่ ใช่
มันไม่เหมือนกับการที่เรานั่งสมาธิแล้วเรารู้แจ้งเราเองว่าเอ้ยภายในข้างในของเราต้องการอะไรกันแน่
ใช่ สรุปคุณควรต้องเชื่อตัวเอง
ค่ะ
แต่เชื่อไม่ใช่มั่วเชื่องมงายเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าในคลื่นที่คุณเนี่ยในมนุษย์เนี่ยในคลื่นที่เขาสมมติอยู่ในคลื่นต่ำๆคลื่นต่ำๆคลื่นของความกังวลคลื่นของความกลัว
ค่ะ ค่ะ
คุณจะเชื่อความคิดตัวเองไม่ได้นะ
อืม
เข้าใจป่ะผมไม่ได้บอกว่าเชื่อตัวเองทุกกรณีเดี๋ยวคุณก็ไปคิดเข้าข้างตัวเองหรือไปคิดอะไรที่แบบโอ้อาจารย์บอกให้เชื่อเขาเชื่อตัวตอนนี้กูกำลังคิดอยากตายอยู่
เข้าใจ ค่ะ อ๋อใช่ อ๋อ
เชื่อก็กูเชื่ออาจารย์ Bundit บอกให้เชื่อตัวเอง
ใช่
นะไม่ใช่นะ
เราต้องดูคลื่นตัวเอง
เพราะในคลื่นต่ำๆ ในคลื่น รู้ได้ไงว่าคลื่นคุณต่ำก็คือมันจะเป็นลบมาของอารมณ์ลบใช่ไหม
อืม
แต่ถ้าคลื่นที่มันสูงคือเรื่องแห่งความสุขคลื่นแห่งความจอยคลื่นแห่งความปิติยินดีคลื่นแห่งความ
อืมใช่
มีความสุขเรื่องความคลื่นแห่งความในการทำงานที่ชอบเรื่องการตัน
ใช่ เออ
เรื่องการแบบว่าpassion นะครับเพราะฉะนั้นประตูที่2คือประตูแห่งพลังงานเวลาคุณได้ยินเรื่องไหนเนี่ย
ใช่ ใช่
มันแบบว่าบางเราก็สงสัยแล้วเนี่ยเวลาฟังอะผมเรื่องนี้ผมจริงๆรู้มาตั้งแต่เด็กแล้วแบบคือเราพอผมเป็นคนชอบ ฟังภายในตั้งแต่เด็กแล้วไงคือผมจะไม่ยอมฟังเสียงคนอื่นจนกว่าจะเช็คตัวเองว่าแล้วเวลาเราได้ยินไม่ว่าจะศาสนาไหนอะเวลาเขามาบอกว่าเนี่ยคนเราอะนะมันก็เกิดมาก็มีบุญต่างกัน
อืม อืม
อะไรเงี้ยพลังคุณฟังเรื่องนี้แล้วคุณมีพลังงานอยากไปทำงานหรือคุณหมดพลังแค่นี้ก็รู้
หมดแรงเลยค่ะ
แค่นี้ก็รู้ไม่ต้องไปเชื่อแล้วเข้าใจป่ะมันผ่านประตูที่2โอเคประตูที่3นะครับใครอยากจะมาเรียนลึกซึ้งนะครับทุกคนอยากจะแบบตื่นรู้เลย
ใช่
ผมบอกได้เลยนะมันมีทางแก้ง่ายมากเวลาคุณเนี่ยเวลาคนส่วนใหญ่เนี่ยคือ
อืม
ตอนนี้คือมันเป็นปัญหาคนไม่ก็จะถามมันคือคนมันพยายามจะไปหาที่พึ่งข้างนอกว่ากูจะพึ่งพระไหนดีนะถ้าพระองค์นี้แม่ง โดนเข้าคุกไปแล้วกูจะไปพึ่งพระไหนดีแล้วเงินที่กูทำบุญไปเนี่ยมันตกลงกูได้ขึ้นสวรรค์ไหมเนี่ย
จะได้ในชาตินี้ไหมหรือต้องรอชาติหน้า
อะไรอย่างเงี้ย เข้าใจป่ะ แล้วกูก็ไปพึ่งไม่ต้องจบอย่างเดียวคืออะไรฟังเสียงภายใน
อืม
ฟังเสียงปัญญาแห่งภายในแต่ว่ามันต้องเป็นคลื่นสูงนะ
ใช่
ข้อ3ประตูแห่งเสรีภาพ คลื่นนี้สำคัญที่สุดเลยเพราะว่าคุณเกิดมาเพื่อเสียสิ่งนี้เลย
ค่ะ
ถ้าเวลาคุณรู้สึกว่าคุณถูกจำไม่มนุษย์เนี่ยถ้าคุณรู้สึกทันทีว่ากูถูกจำกัดเสรีภาพมันจะไม่ยอมเลยนะมนุษย์แม่งจะแบบเรื่องนี้มันสำคัญมากสิ่งนี้ที่ทำให้ฉันรู้สึกเปิดกว้าง
ค่ะ
ทำอยากโอ้โหฉันอิสระหรือฉันดับเล็กลง
ค่ะ
คนมันจะพวกผู้นำศาสนาสมัยก่อนหรือผู้นำอะไรก็ตาม คิงสมัยก่อนนะพวกจักรพรรดิอะไรเนี่ยมันจะมีวิธีการมาควบคุมคนอ่ะเพราะคนมันจะได้มานั่งทำตามคำสั่งมันจะมึงจะได้รบเพื่อกูกูสั่ง
ควบคุม
เนี่ยมันจะได้รบพวกกู
อือฮึ
เราก็เห็นเนี่ย ประเทศเพื่อนบ้านเราสักประเทศหนึ่งมันก็ <laughs>
มันจริง
ก็แบบใช้เป็นผู้นำประเทศเขาก็ใช้คนไปเนี่ยมึง
ใช่ ใช่
ไปตายแทนกู
นั่นคือตัวอย่าง
นั่นแหละเพราะฉะนั้น เนี่ยเราจะต้องไม่ถูกจำกัดเสรีภาพ
ใช่
เวลาคุณได้ยินคำอะไรที่แม่งบอกว่า อ๋อตกลงมึงอยากจะให้กู รับใช้มึงใช่ไหมเนี่ย
อืม
ใช่ไหมตกลงมึงอยากจะให้กู
อืมลองถามตัวเอง
แล้วมันเราสั่งมาห้ามทำโน่นห้ามทำนี่มนุษย์ยอมชอบที่ไหนชอบมาสั่งที่ไหนห้ามทำโน่นห้ามทำนี่เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันทำให้คุณเสียเสรีภาพลงมันไม่ใช่ละ
ใช่ ไม่ใช่อืม
มันไม่ใช่ละคุณ อิสระโอเคไหมนี่คือ 3ประตูนะครับทุกคนใครสนใจอยากจะเรียนเรื่องพวกนี้มากมากขึ้น
ค่ะ
วันเสาร์นี้วันเสาร์ที่ 6นะครับกับวันที่
ใช่ วันเสาร์วันที่6
วันเสาร์ที่6ที่กรุงเทพแล้วก็ที
แล้วก็ ใช่ วันที่ 27ที่ลาว
่ ลาวน้องบอกรายละเอียดเลย
วันสำหรับวันที่6นี้นะคะเดี๋ยวขอกล้อง
<laughs> ขอกล้องหน่อยกล้อง
โอเคค่ะสำหรับวันที่ 6นี้นะคะเป็นคลาสที่อาจารย์
<laughs>
จะสอนเกี่ยวกับสมาธิที่เสกเงินนะคะคือเสกเงินโดยเฉพาะเลย
นี่คนนี้ก็เรียนเธอก็เรียน
ใช่ใช่ค่ะ
ไปเสกมาเท่าไหร่
โอ้อาจารย์นับไม่ถ้วนแล้วอะ
ไม่ที่ว่าเราสอนนี่คือเราไม่ได้สอนงมงายนะผมไม่เคยสอนงม่งายเพราะว่าอะไรเวลาคุณอยู่ในคลื่นที่ดีคุณจะดึงดูดเงินนี่มันไม่ใช่สิ่งที่ไปวิ่งหาเงินเป็นสิ่งที่คุณเปลี่ยนตัวเองแล้วมันมาหาคุณ
ใช ดึงดูด เราเป็นแม่เหล็กเลยคนจะได้ยินคำเนี้ยเยอะมากๆไม่ว่าจะเรื่องกฎแรงดูดเรื่อง manifest คนได้ยินมาเยอะแล้วแต่สิ่งที่เราต้องรู้จริงๆอ่ะมันคือการที่เราอ่ะเข้าสมาธิแล้วพอเรารู้เรื่องเนี้ยเราจะทำอะไรก็ได้เราจะดึงดูดอะไรก็ได้เราจะรู้แจ้งเราจะมั่งคั่งแล้วเราก็จะไปเราก็จะเสกเงินเวลาที่เราทำสมาธิตรงเนี้ยมันคือแก่นของการดึงดูดทุกสิ่งอย่างเพราะว่าถ้าเรายังไล่ล่าอยู่ไม่ว่าจะในใจหรือใน action บางอย่างไล่ล่าคนไล่ล่าเงิน เราจะยิ่งไม่ได้มันเราขาดตลอดอ่ะ
จริงจริงคุณลองคิดดูเดี๋ยวเวลาคุณมี
อืม
เอ้ยกล้อง
เวลาที่เรา
<laughs>
กำลังจะเตรียมอันนี้ให้
ช่างกล้อง
ขอบคุณค่ะ
วัน นี้ทีมงานทำกันเอง
สนุกสนาน <laughs> สนุกสนานแต่เย็นค่ะ มีคุยกันก่อนละจะเข้าไลฟ์อีก
<laughs> เวลาที่เรา อะไรนะอย่างเช่นเวลาคุณ ต้องให้คำเจดเด็ดกับพวกเธอ กับพวกคุณเหมือนกับที่ให้ผมลูกน้องให้ลูกศิษย์บดีก็คือว่าคุณน่ะอย่าไปให้ความต้องลดความสำคัญของสิ่งต่างๆลงมา
ใช่ โอ้ให้แพง
สิ่งที่คุณอยากได้คุณต้องลดความสำคัญมันลงมา
ค่ะ
เข้าใจป่ะถ้าคุณน่ะให้ความสำคัญมันเยอะเกินไปแปลว่าคุณน่ะ
จริง
แยกตัวมันออกจากคุณคุณไม่ได้อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันเข้าใจเปล่าเวลาคุณจะรวยอ่ะความรวยมันต้องเป็นเรื่องธรรมดาจริงๆคุณรวยมาแล้วตั้งแต่เกิด
ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่
จริงๆคุณอยู่ในความรวยอยู่แล้วแต่คุณไม่รู้ตัวนั่นเองคุณไม่มีคลื่นแปลว่าไอ้คนที่มัน
ใช่
หรือว่ายังรวยไม่พอคน
อืม
มันจะชอบคิดว่ารวยไม่พอ ประเด็นคือคุณรวยจนไม่รู้จะรวยยังไงแล้วแต่คุณแค่ดึงดูดมันคุณแค่ไปให้ความสำคัญมันเยอะเกินไปพอให้ความสำคัญมันเยอะเกินไปก็เลย
ใช่ ใช่ ไม่ได้มัน
ไม่ได้มันแล้วคุณ
แล้วรู้ไหมว่าสิ่งที่สำคัญกับการที่เราจะมี mindset ที่แข็งแกร่งว่าเราอะ
อืม
ไม่ได้แยกตัวจากมัน มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะได้มามันไม่ได้สำคัญกับเราขนาดนั้นอะ
อืม อืม
มันต้องมี mindset ที่แข็งแกร่งนะ วันที่6เนี้ยอาจารย์จะมีสอนเกี่ยวกับเนื้อหาด้วย
ใช่ ซื้อสองซื้อหนึ่งได้สอง
ใช่
วันเสาร์นี้จะแถม
คือ หนูอะเรียนมาเยอะมากๆกับอาจารย์แล้ว เวลาที่เราเรียนอะเรารู้ว่า how to ในการเข้าสมาธิทำยังไงเราเห็นในตาแบบเราหลับตาแต่เราเห็นทุกอย่างอะ
อืม อืม
มันเป็นแบบไหนอันนี้เรารู้ แต่พอกลับบ้านไปอะถ้าเราไม่มีเนื้อหาที่ทำให้ mindset เราแข็งแกร่งอะขึ้นเราตกอะเราก็ไม่ได้นะทำไมบางคนนั่งสมาธิอัลฟาเป็นแต่ว่า
อืม
ทำไม่ได้ของที่ต้องการอะเพราะว่าเขาไม่มี
อืม
mindset ที่จะทำให้พลังงานเขาแข็งแกร่งได้
อืม
เขาไม่มี mindset ที่จะทำให้เขาเนี่ยรู้ว่าเขาอะได้แน่ๆ มันก็เลยไม่ได้ไงมันอยู่ในความขาดตลอด เพราะฉะนั้น เรารู้ วิธีการเข้าสมาธิในช่วงเช้าเนี่ย แล้วเราก็เรียนเนื้อหาด้วย ถ้าเราเรียนสมาธิอย่างเดียวเนี่ย 6,900 ค่ะ
อืม
แต่ถ้าเราเข้าเนื้อหาด้วย แล้วได้ mindset ที่แข็งแกร่งเพื่อไปรักษา vibration และพลังงานของเราเนี่ย ก็เพิ่มอีกแค่ 10,000 บาท ก็เป็น 16,900
อืม
แล้ว ลูกไม้อยากบอกจากใจเลยนะว่าที่ลูกไม้เป็นคนที่พลังงานดีตลอด พูดตรงๆนะลูกไม้เป็นคน พลังงานไม่เคยต่ำกว่า 80 เลยอะ ตั้งแต่รู้จักอาจารย์อะเมื่อก่อนหนูจะร้องไห้เป็นผู้หญิงอ่อนแอ
อืม
เป็นผู้หญิง
จริงเหรอ
cry baby อะ
ว้าว นี่ทาง TikTok ไม่ได้เห็นหน้าเขานี่ cry baby อยู่ตรงนี้
ใช่
<laughs>
ใช่เป็นแบบ cry baby คือแบบจะร้องไห้ตลอดใช่
จริงอ่ะ ก็ว่าตอนที่มันเรียนกับพี่ครั้งแรกพี่ก็เห็นเธอนั่งหน้าแล้วก็หน้าน้ำตาไหลยังไม่ทันเจอกันเลยยังไม่ทัน
มันอ่อนแอ มันอ่อน เป็นคนคือทุกคนมันจะเป็นอย่างนี้
<laughs>
เราอะจิตใจดีแต่เราอ่อนแอเข้าใจไหม
โอเค
แต่ถ้าเราเข้าสมาธิเป็นแล้วเราจิตใจแข็งแกร่งอะไอ้ทุกอย่างที่เราอะจะได้อะมาความสำคัญมันเราจะลดความสำคัญมันเป็น
ใช่
ถ้าเราไม่มี mindset ที่เราจะลดความสำคัญมันได้อะ
โอเค
เราอะจะแยกตัวออกจากมัน เพราะฉะนั้นถ้าเราเรียนเนื้อหาด้วยเราแค่ 16,900 บาท
อืมเออมาเรียน
แต่ถ้าเราสมาธิอย่างเดียว 6,900
ถ้าใคร ถ้าใครสมาธิเดียว6,900ถ้าใครเรียนเต็มวัน16,900จะได้คอร์สสมาธิรู้แจ้งไปด้วยเอางี้ซื้อ1ได้2
ใช่ ใช่ ใช่ซื้อหนึ่งได้สองสมาธิเสกเงิน
โอเคป่ะถ้าใคร 16,900ซื้อ1ได้2เลยก็คือได้วิชารู้แจ้งไปด้วยสมาธิเสกเงิน
ใช่ สุดยอด
สุดเดียวนี้ก็คือคนลาวได้ด้วยนะครับวันที่27นะเจอกันที่หลวงพระบางนะคนหลวงพระบางขอบคุณมากโอ้โหเขาลงกันมาใหญ่เลยเนี่ยเราจะ
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ลงมาเยอะกว่าคนกรุงเทพอีกแต่ไม่เป็นไรคนกรุงเทพก็มาเยอะแล้วเจอพี่กัน่เยอะแล้วเราไปอยากจะไปช่วยคนหลวงพระบางคนลาวบ้าง่
เยอะมาก ใช ใช่ ใช
จะมาจากทั่วทิศเลยนะครับทุกคนในลาวนะครับมาจากทั่วทิศ ทั้งเวียงจันทร์เวียงมีเวียงอีกนะ มีหลายเวียง
ใช่จริงๆ บางท่านก็เคยบินมาเรียนที่นี่ แต่ว่าอาจารย์เนี่ยจะบินไปที่หลวงพระบางนะคะ
ใช่
เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะคะก็
ที่ไปเพราะต้องขอบคุณเมียนะ เพราะว่าแมรี่ชอบมาก
ใช่
เคยไปเราเคยไปฮันนีมูนที่ถ้าใครเที่ยวกันอะแมรี่ผมกับแมรี่ไปฮันนีมูน
มีธรรมชาติ
สามวันที่หลวงพระบางติดใจเลยแมรี่ติดใจเพราะมันเงียบ
ตอนนี้ก็ 40 กว่าท่านยังรับได้อีกนะคะวันที่ 27 กันยายนนี้นะคะ
มี VIP ด้วย VIP ได้กินเนอร์กินดินเนอร์กับผมนะครับ
ว้าวเท่าไหร่
ทั้งกรุงเทพทั้งหลวงพระบางแล้วก็ที่อื่นในต่างประเทศ
Dinner coaching ดีมาก
ใช่แล้วนี่คนนี้ก็ลงมาแล้วนะครับ <laughs> 69,000 บาทนะครับ ใครลง VIP Dinner Coaching นะครับ 69,000 บาท
ตอนหนูลง100,000
จริงเหรอ100,000ครับทุกคน100,000เพราะว่า <laughs> จริงอ่ะ
Cry baby
จริงอ่ะ ไม่ต้องได้ความรู้ไปก่อนไง
โอเค
เออ100,000ครับทุกคน <laughs> เปล่าหรอก ไม่ได้ก็คือประกาศไปแล้ว
โอเค สามคนในนี้
69,000ครับ เพิ่งรู้เนี่ยเพิ่งจำได้พี่ไม่ได้เป็นคนตั้งราคาลูกน้องมันตั้งกัน
สาม
โอเคอ่ะ
โอเค ขอบคุณค่ะ แล้วก็อย่าลืมเช็ค 3 ข้อที่อาจารย์ให้ไป ถ้าเราเคยเอ๊ะกับอะไรที่มันไม่ตรงกับ 3 ข้อเนี้ยมาเรียนนะคะ วันที่ 6 กันยายนนี้ที่ประเทศไทย แล้วก็
เสาร์
วันใช่วันเสาร์นี้แหละ แล้วก็วันที่ 27 ที่หลวงพระบาง
ใช่แล้วก็มาเจอเนี่ยคนเก่งๆนะเลยได้มาด้วยป่ะ
มาค่ะ
โอเค แล้วก็มาเรามาเจอกันนะครับ ทุกคนที่นี่นะครับ มันจะสนุกมาก แล้วก็อันนี้ราคานี้สำหรับวันนี้เท่านั้นนะครับ แล้วเราเจอกันนะครับ ผม Bundit Ungrangsee อ้อเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนไลฟ์ที่สอง
โอเค
เธอ entertain ไปก่อน
พี่ป๊อปปี้ค่ะ มาด้วยกันค่ะ
เราเดี๋ยวจะเปลี่ยนคอร์สเดี๋ยวจะเปลี่ยนคอร์สแล้วนะครับเออจะ
เปลี่ยนไลฟ์
ไลฟ์นี้จบ